สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมว่าเราเนี่ยจะสามารถเพิ่มความจุในการเก็บของของเรายังไงนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาในหมวดแรกกันก่อนเลยนะครับผมก็คือ Provisions นะครับในหมวดนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มความจุในการเก็บของได้โดยการเล่นอาชีพ Bounty Hunter ให้ถึงเลเวล ยี่สิบสาม ก่อนนะครับผมแล้วก็เล่นอาชีพ Collector ให้ถึงเลเวล ห้า นะครับ สำหรับของส่วนใหญ่ในหมวดนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่ย่างแล้วนะ พวกสมุนไพรหรือว่าพวกอาหารกระป๋องนะครับผม โดยของอย่างพวกอาหารกระป๋อง อาหารม้าหรือว่าเหล้าบางอันเนี่ยก็จะเก็บได้สูงสุด สี่สิบ ชิ้นเลยนะครับ ส่วนพวกเนื้อสัตว์สมุนไพรหรือว่าเหล้าที่เก็บได้จากศัตรูเนี่ยก็จะเก็บได้สูงสุด สามสิบ ชิ้นนะครับผม มาต่อกันที่หมวด Tonics เลยนะครับผม ในหมวดนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มความจุในการเก็บของได้โดยการเล่นอาชีพ Bounty Hunter ให้ถึงเลเวล ห้า นะครับผม แล้วก็เล่นอาชีพนักอนุรักษ์ให้ถึงเลเวล สิบเจ็ด นะครับ สำหรับของในหมวดนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกขวดยาทุกชนิดเลยนะ โดยขวดยาที่อยู่ในระดับ หนึ่ง กับ สองเนี่ยก็จะเก็บได้สูงสุด สี่สิบ ชิ้นเลยนะครับผม ส่วนระดับ สาม ขึ้นไปหรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือพวกขวดยาที่มีคำว่า Special เนี่ยก็จะเก็บได้สูงสุด สามสิบ ชิ้นนะครับผม และขวดยาที่เก็บมาจากศัตรูหรือว่าขวดยาสีขาวเนี่ยก็จะเก็บได้สูงสุด สามสิบ ชิ้นเช่นกันนะครับผม มาต่อกันที่หมวด Ingredients กันเลยนะครับผม โดยหมวดนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มความจุในการเก็บของได้โดยการเล่นอาชีพ Moonshine ให้ถึงเลเวล หก นะครับผม แล้วก็เล่นอาชีพ Trader ให้ถึงเลเวล ห้า นะครับ สำหรับของในหมวดนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่ยังดิบอยู่นะ แล้วก็พวกสมุนไพรที่เอาไว้ใช้ craft ของนะครับผม โดยพวกเนื้อสัตว์ดิบๆเนี่ยเราก็จะเก็บได้สูงสุด สี่สิบ ชิ้นนะครับผม ส่วนพวกสมุนไพรที่เอาไว้ craft ของเนี่ยเราก็จะเก็บได้สูงสุด สามสิบ ชิ้นนะครับผม มาต่อกันที่หมวด Material นะครับผม โดยหมวดนี้เนี่ยเราจะสามารถเพิ่มความจุในการเก็บของได้โดยการเล่นอาชีพ Moonshine ถึงเลเวล สิบหก นะ แล้วก็เล่นอาชีพ Trader ถึงเลเวล สิบสอง นะครับผม สำหรับของในหมวดนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนของสัตว์นะครับผม โดยหากเป็นชิ้นส่วนของสัตว์ทั่วไปเนี่ยก็จะเก็บได้สูงสุด สามสิบ ชิ้นนะ แต่ถ้าเป็นชิ้นส่วนของสัตว์ Legendary เนี่ยก็จะเก็บได้สูงสุด สิบ ชิ้นนะครับผม มาต่อกันที่หมวด Kit นะครับผม โดยหมวดนี้เนี่ยเราจะเพิ่มความจุในการเก็บของได้โดยการเล่นอาชีพ Bounty Hunter ให้ถึงเลเวล แปด นะ แล้วก็เล่นอาชีพนักอนุรักษ์ให้ถึงเลเวล สอง นะครับผม สำหรับของในหมวดนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ของแต่ละอาชีพนะ แล้วก็จะมี gun oil หรือว่าเหยื่อเบ็ดตกปลาเนี่ยก็จะเก็บได้สูงสุด สี่สิบ ชิ้นเลยนะครับผม ส่วนพวกกับดักสัตว์ก็จะมีบางอันนะที่สามารถเก็บได้สูงสุด สามสิบ ชิ้นนะครับผม แล้วก็มากันที่หมวดสุดท้ายนะครับผมหมวด Valuables นะครับ โดยหมวดนี้เนี่ยเราจะเพิ่มความจุในการเก็บของได้โดยการเล่นอาชีพ Collector ให้ถึงเลเวล สิบห้า นะครับผม สำหรับของในหมวดนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกของมีค่าที่เก็บไว้จากศพนะ แล้วก็จะรวมถึงพวกชิ้นส่วนของสัตว์ Legendary กับตัวอย่างเลือดที่เราไปดูดมาจากสัตว์ด้วยนะครับผม โดยของในหมวดนี้เนี่ยเราจะเก็บได้สูงสุด สิบ ชิ้นนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลการเพิ่มความจุในการเก็บของของแต่ละหมวดนะครับผม หากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็มารอดูกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ